ครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ทุกคนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญบ้านป่าอีกแล้วอ่ามื้อนี้ระหว่างเดินทางเนาะพี่น้องเนาะบ่าวบุญก็สิซื้อหมักหมูอีกแล้วเนาะเพราะว่าอ่าหิวข้าวเนาะพี่น้องก็สิซื้อหมักหมูไปกินกับข้าวเนาะพี่น้องเนาะก็จั่งใดก็สิซื้อซอยแม่ค้าหน่อยเนาะบ่าวบุญก็สิซื้ออ่าหมักหมูไปกินกับข้าวเนาะเพราะว่าหมักหมูนี่หลายหลายเนาะสบายดีแม่ค้า
ได้ สบายดี
โอ้หมักหมูคือหลายแท้นี่
หลายแล้วซื้อเขามาลูก
โอ้ซื้อซื้อต่อบ่นี่น่ะ
โดย
โอ้นึกว่าปลูกเอง
กินข้าวอันซื้อหมูได้กินข้าว
โอ้ยบ่แหบแห้งดอก
โดยโดยโดย
ซื้อสิบล้าน
สิบล้านบ่เบิดนี่นะ
โดย
ป้าตัวพี่น้องเอ้ยเพิ่นซื้อสิบล้านไหมโดยโดยโดย
บ่มีแนวเฮ็ดได้เฮ็ดไป
อ๋อ
นั่น พอได้นอนเวน
นอนเว้นผ่าหมักหมู
<laughs>
<laughs> ซื้อผู้เดียวนี่บ่อันสิบล้านนะ
น้องสาวเด้ลูกสาวมาเป็นแม่มานอนเฝ้าซื่อๆ
อ๋อ โดยโดยขายขายในมือหนึ่งจักล้านบัดนี้
โอ้ยมือเดียวได้ขายดีกะสองแสนสามแสนนี่แหละ
อ๋อมันมันเต็งทับกันหลายสิมันสิบ่ซ้ำบ่หยังบ่
บ่บ่เป็นหยัง
อืม
แล้วรับเรือนหนึ่งบ่เป็นหยัง
บ่
โดย
อืมเอาเอานี่เอามาแบบว่าเข้ามาคุมื้อบ่หรือว่าเมาเทื่อเดียวแล้วไปเมาในสวนในบ่นี่น่ะ
มานอนสวนเลย
อ๋อ
ที่รถฮุนไดนี่นะ
อันนี้โดยโดย
เจียนมาเมื่อคืนนี่เด้
อืมไปเมามาที่ไสนี่น่ะ
เอาอยู่ลักเล็ก
อ๋อเนาะ
มึงจะปน
เพราะไปเอาไกลดี
จ่ายได้เผื่อไพ่เฮานี่มันแพง
แพงทางนี้เนาะ
ยังทึกแต่พุ่นแหละไพ่นี่เดี๋ยวโอ้ยหน้าแม่หันเขามาเศร้าเฮ็ดหันให้หนึ่งแต่สี่สิบล้านห้าสิบล้าน โมไหลอ้อย
อ๋อ
อันนี้มาโมธรรมศาสตร์บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่ฝุ่นบ่ได้รดน้ำ
บ่ได้ใส่หยังครับ
เขาเฮ็ดไรอ้อยเขาแล้วนำไปตามไรอ้อยโลดเก็บเอาเอง
อ๋อ
โมบ่ได้กินน้ำกินน้ำโม
อันนี้บ่สิซื้อหมักหมูเนาะพี่น้องไปกินกับข้าว
หวานนี่ได้ผ่า
หวานอยู่บ่
ผ่าเบิ่งก็ได้
อ๋อโดยโดยโดย
มักเมื่อใดที่ผ่าให้เบิ่ง
พาพาแล้วบ่ซื้อได้เฮ็ดได้ได้บัดนี้
ก็ต้องซื้อช่วยแล้วเนาะ
<laughs>
ง่าย
เออ
ง่ายง่าย
สาวพันกีบ
โดย เออมากับบ่าวเชียงคือเก่าพี่น้องมื้อนี้
นี่พี่น้องสิแบะตอนเที่ยงพี่น้องมาซื้อหมูไปกินกับข้าวเนาะ
หิวข้าวแห้งบ่
หิวข้าวพี่น้องซื้อหมูเดี๋ยวไปนั่ง้ไปนั่งกินอยู่ริมทางไปเดี๋ยวพี่น้องมากับบ่บุญมื้อนี้กันเนาะ
โอ โดยโดยกะจักสิกินหยังเนาะ
กินหาซื้อหมูเดี๋ยวไปนั่งกินข้าว
ก็เลย สิซื้อหมักหมูน่ะไปกินกับข้าวเนาะ
กับมากับบ่ยาวแต่บ่ยาวอยู่รถพี่น้องเอ้ย
อ๋อ เออ
ไปไปเบิ่งเขาเบิ่งหมูซื้อน้ำไม่ค่าเพิ่น
อ่ะซื้อน้ำแม่ค่าดอก
อ่าเนาะ
ตามราคาเพิ่นโตเพิ่นปากลายลายแท้
โดยโดย อ่า ว่า ราคามันนี่สิมีอันจักราคาเพราะว่ามันหลายเนาะ เอาแบบหวานๆนะ
ราคาสิบห้าสาวพัน
อะไร
ดูด้วยสาว
เอาใหญ่ที่สุดเลยนะ
เอาใหญ่ที่สุดเพราะอันด้วย
ใหญ่สุดเลย
อ๋อ
สาวเพิ่นเดือกันหวานๆเนาะ
เอาอันมันหวานเด้อบ่หวานเด้อมาคืนไหน
หวานคือน้ำอ้อยนี่แหละ
หวานคือน้ำอ้อย
เออ
ชื่อน้ำอ้อยแล้วชาวบ้านนี่
เอาน้ำอ้อยมาใส่ก็ได้
<laughs> อืม ก็จะซื้อหมกหมูเนาะพี่น้องเนาะมาไป
สองพันบ่นี่
โอ้บอนกินข้าวกันใช่อยู่สิเนื้อกินอยู่
กินข้าว อ๋อ
ไม่ใช่
ลาดแต่ง
แถมบ่
อันนั้นอันนั้นของแถมบ่น่ะ
เอารถ เอารถเอารถ้
โอ อันหมากน้อยของแถมพี่น้อง
สิมันจักซุกบ่นั่นเอามาพร้อมอันนี้ซุก
แม่นบ่
พามึงรู้สึกว่า
เหรอว่าแล้ว
ว่าเสียงแต่ว่าแต่ว่าหมากนี่แดงน่ะหมากนี่ยิ่งหมากใหญ่นี่ยังแดงแม่นบ่
อันนี้มันเอามาใหม่
ลองดู
อ่ะลองเหมือนกันพี่เนาะ
ยังยานบ่ซุกอยู่ดอก มันเอามาใหม่ดิ
โอ้อ่อนมาจักนี่
เอาเอามาใหม่ยังอ่อนอยู่เลยเด้
โอ้แดงอยู่พี่น้อง
อันนี้สิผ่ารถอันนี้แรง
เนาะ
งามงามดีงามงาม
ปังๆแหละ
งามงามเนาะ
โอเคเนาะ
อืม โดยโดยโดยกะสิซื้ออ่าพอได้ไปกินกับข้าวเนาะ
บอกว่าสิเอาหมากเดียวค่ะ
ฮะเอาหลายหมากมันสิกินเบิดอยู่บ่
เอาสองหรือวะ เอ้ยบ่เบิดก็ให้พี่น้องกินสวยแล้วเนาะ
โอ้เอ้าอันนี้ซื้อกินกับข้าวระหว่างทางเนาะ
กินกับข้าวกับสองหน่วยมันจึงอิ่มหน่วยเดียวมันบ่อิ่มดอก
เอา บ่อิ่มบ่
เออ
อ๋อ
เอาสองหน่วยซะ
สองอันนี้หน่วยเท่าไหร่นี่น่ะ
สามพัน
บ่ได้ลดบ่
เอาสามหน่วยห้าสิบไป
สามหน่วยห้าสิบ
เออ แม่ค้าใจดีนะนี่
มีค่าใจดี
อืม
อ๋อ
ของแถมยังมีอีก
มีอีกอยู่บ่ <laughs> มียังของแถมอ่ะ
มีหมกโม
แถมแถมแถมจักแถมจักลูก
<laughs> หมกโมหน่อย เด้ลูกผากินเดือนเด้
บ่ได้มันต้องเอา <laughs> ต้องเอาใหญ่กว่านี้เลย
แถมแล้วนะแถมแล้วนะ แถมหน่อยหน่อยเอา
อืม
แม่ใหญ่ที่แถมให้นี่แม่ใหญ่ใจดีดอก
เฮ้ยแม่ใหญ่ใจดีเนาะพี่น้องเนาะ แบบนี้ สิมาอุดหนุนบ่อยดอกนี่
พูดหนุนแล
อืม สามหน่วยห้าสิบเนาะอ๋อ
อาจารย์จะเงินแม่ไม่ได้เรียนสัมภาษณ์รถก็ได้
ให้เฮือนแม่น่ะ
เงินแม่แท้ในหลังใหญ่ๆสีเขียวพวงกับ
โอ้นึกว่าหลังกำลังไอ้นี่นะ
อันนี้เงินลูกสาวกก
โอ้เฮือนลูกสาวกกว่ากำลังสร้างนี่
เออ
ปอ
อันนี้เงินลูกสาว
ง
กุลาอันนี้เงินลูกสาว
ให้เฮือนลูกสาวล่ะนะ
เด้อัน
หลังนี้วะ
โดย
ปอแม่นเบิดว่าสองสามหลังนี่
ร้านนี้เงินลูกสาวกลาง
อือพี่น้องไหม
ห้านี่เงินลูกสลาห้าลูกสลา
แม่ค้าขายหมูต้อง
แม่ค้าขายงูนี่ถือว่าบ่ธรรมดาเด้อ แบบมีเฮือนแบบว่ามูลค่า อ่าสามสามสิบล้านของพี่น้อง
ห้านคาราโอเกะของลูกสลา
โอ
เปิดไป้ดิ
แม่ค้าเพิ่นแบบ
เงินแม่หลังสีเขียวเด้กำแพงออมละ
สุดยอดดี โอ้ โดยโดยก็คืออ่า
บ่มีเงินมีคำนั่นแหละแม่มีแต่ขายมาโม่กินเอ้า
แต่ว่าแต่ว่าคือได้เฮือนหลังใหญ่นะจ๊ะ
ตัวแถมนี่ ขายโม่กินกาแฟ
โอ้ เนาะพี่น้อง
ขายโม่เอาเพื่อนบ่ได้
อ่า แต่ว่าอ่าเฮือนลูกเต้าเรานี่มีแต่หลังใหญ่ๆเนาะ อ่ะสามสามหน่วยห้าสิบเนาะอ๋อโดยโดย
อันนั้นของแถมแม่แถมไป
อันนี้แถมบ่
โดโด
โอ้โดยโดยโดย
มาซื้อน้ำตลอดต้องของแถม แถมไป
เออ
อยู่ต่างประเทศเห็นเด้อแถมมาเมื่อไหร่หน่วยหนึ่ง
โดยโดย โดยโดยโดย
แก่ใหญ่
อ่ะ ฉันเขากะ
เอาขอบอกขอบใจเด้
อ่ะจะโดยโดยโดยอ่ะ
อซื้อมาโม่ซอย
จะจะอ่ะจังไรเขาก็จะไปก่อนเนาะเพราะว่าหิวข้าวแล้วบัดนี้อยากกินข้าวเลย
จ้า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 
ชื่อมื้อไปกินข้าว
เออ
โดยโดย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องก็กำลังพามังงูสิกินข้าวเนาะ ก็ อ่าเพราะว่าระหว่างเดินทางนี่ก็มีอย่างในว่าเชียง
กินไก่พี่น้อง
ปิ้งไก่พี่น้องเอ้ยนี่ ปิ้งไก่
ไก่ กินไก่รักษาไม่ห้า
อ๋อคักแท้
หิวข้าวแห้งอยู่บ่นี่หิว หิวบ่ อ่ะ จัดให้พี่น้อง
อืมหวานแท้
คือระหว่างเดินทางเนาะพี่น้องเนาะก็คือ หนทางมันยาวไกลเราก็ต้องอ่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องเนาะ <laughs> เดี๋ยวขอกินตูดมันก่อนนะ อืมสุดยอดตูดนี่นะ
แซ่บ
แซ่บ พี่น้องเอ้ย ปิ้งไก่เออปิ้งไก่ ปิ้งไก่ด้านไม่ปิ้งไก่พันเนาะ
แกร้านบ่นี่
ฮะ
แกร้านบ่
เอา
นะ
ไก่ด้านด้วย ไม่กระเสียนนะ เนาะ แดงคักขนาด
หวานพี่น้อง
ถ้าผู้ใดผ่านไปผ่านมากอะไปแวะอุดหนุนเราได้เนาะแม่ค้านะ เพราะว่าบาบุญกะ อ่าซื้อมากินกับข้าวเนาะพี่น้องเพราะว่า หิวข้าว
เพราะว่าบ่เสี่ยงบ่ไหวพี่น้องเอ้ย
บ่เสียงกับบ่ไหวเพิ่นว่ะ
ก็กินแค่อืมแค่ท่านก่อนนะวะ
มามามา
มาบ่เสี่ยงไหม
มา กินป่ะ
อ่าโอเค โอเคนี่คือยังบ่ทันได้กินนะ
ยังไม่ได้กิน มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินข้าวเด้อ อ่า มาสามคนเนาะเนาะ ก็ สามคนมานี่
บ่เห็นปัญหาบ่เสี่ยงเลย
ฮะ บ่เชียงบ่หิวอยู่ กินอะไรเด้อ
อือหือ
ใช่ตัว
พาพา โอ้ อืม
อืม ผักแท้นี่บ่
สุดยอดพี่น้องเอ้ย
บ้านเฮาเด้อพี่น้องเนาะเบิดจำนี่
มีกินแบบนี้แล้ว
แท้บ่ดี
แซ่บแซ่บแซ่บ อืม
กินได้กะหอกกระดูกมื้อให้ มาตูนอยู่เพิ่นนะ
บานแห้งเนาะหมูเนาะ
อืม กินไหมเอาเพียง
หวานหวาน
ก็จะหิวข้าว
แล้วว่าแตงโมไม่ได้ฉีดยาหรอวะ
เอาตัว
อืม เราบอกมาเอา
เจ้าผ้า
อืม
อ๋อบ่ได้มีแก้วมาให้บ่
มา มันมีบ่
อืมบ่ใจ ลดคุณภาพแล้ว
เอาลืมเลย ไหนเท่านั้น
ไม่รู้อ่ะ ก็เฮากินข้าวตามป่าตามดงเฮาก็ต้องให้
ลืมนะพี่น้อง
เจ้าที่เจ้าทางก่อนเนาะเพราะว่า ลืมพ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่าหิวแฮง
หิวแห้งจนลืม
เออเลย อะอยู่กันเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเด้อ ไป เอาหมูให้เพิ่นกินแหน่
ผ่านจ้ะ
อืม
อืม
เข่าใช่วะ
ไอตัวครับดิ
อืม ฮะ กินกันเด้อ ของแซ่บพ่อพี่น้อง อืม หวานปะ
หวาน
บ้านหมูเนาะ
หวานดีเนาะแต่ว่าอยู่หมู่ลำหวานยัง
หาที่ไหน ของมันหวานกินกับเอ่อไก่ไก่ปิ้งเนาะ เข้ากัน
อ่ะนี่อะไร
อืม
กลางป่ากลางโลงมั้ยริมทางเป่าริมทาง
ถ้านั่งกินอยู่เพื่อนนี่มันจะเป็นได้ไง
อิ่ม
อิ่ม
อิ่มนอนเนาะ
อืมแต่อันนี้อิ่มเลยคือไปต่อเนาะ
อิ่มไปต่อ
เพราะว่า หนทางเข้าไปยังไกลบ่
ไกลอยู่
เพราะว่า เขาต้องเดินทางแล้วเขาก็ต้องกินให้อิ่มเต็มที่แล้วเหมือนเด้อ
มีเวลาได้กินเนี่ย
แม่นแม่น เพราะว่า หนทางเขามันไกลแล้วก็ ขับรถไปแล้วมันจะ
พอจะได้กินนะ
พอจะได้กินเนาะ ก็เลยต้อง แวะกินก่อนนะพี่น้อง แต่ว่าแตงโมนี่หวานเลยดิ อืม อืม อืม
โอ้ผมมีแจ่วของพริกว่ะ
อืม
บุดเลย
ไม่เกี่ยวเนาะ
ยิ้มได้บ่
อิ่มป่ะ
ยิ้มบ่
ผมยังอิ่มนะ
ยังเนาะ
ยังพี่น้อง
คือว่าหิวแห้งหิวแห้งกินอะไรนะ
ยังบ่ทันได้อิ่ม
ยังโอ้โอ้ขอโทษขอโทษเราผิด
เนาะ
เรา
เรา
ยังไม่อิ่มเลย
อืม
เราก็บอกแล้วยังไม่อิ่มนะ
คนหิวข้าวนี่ควรบ่ได้อะ
อืม
อืม
มาค่ะ ยังไงล่ะ จะไปหาว่าเจ้งเหมาว่าเหมือนเนาะว่าอิ่มแล้ว แต่ว่าผู้ใดผ่านไปผ่านมากอ่ะ ไปอุดหนุนเพิ่นได้เนาะ แดงเป็ดเลยพี่น้อง คือ กินก็คือจูเบิดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า
มันไง หลาย
เดี๋ยวมันใหญ่เนาะหลายอิ่มเลย
มากอะไร
อ่า สามพันเนาะหมากสามพันกีบ
ได้
นั่งดูนั่งไหม
เอาเอ้ย
อิ่มเนาะเชียง
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้อิ่มแล้ว
อืม ยังไงก็จะเดินทางต่อเนาะเหมือนเนาะ
อืมไปเดินทางต่อแล้วมันก็เดี๋ยวมันสิค่ำก่อน
เพราะว่า แตงโมก็กินเบิดเพื่องนึงเนาะ เพราะมันมันใหญ่เบิดพี่น้องเลย ไปยังไงก็ เดินทางต่อเนาะ อิ่มมาเลยเพราะว่าเขาก็ เดินทางยาวยาวไกลเนาะแต่ว่า กินห้องต้องต่อไว้ก่อนเนาะแต่ว่าจังไดก็
อืม
หิวก็กิน อ่ากิน อีกเนาะ
อ่ะบอก
ไป
ไปพี่น้องแล้วก็สิอำลา
อ่าจังไดก็ บ่าวบุญก็สิต้องอ่าขอลาพ่อแม่พี่น้องเพียงเท่านี้เนาะเพราะว่า อ่าต้องเดินทางไปต่อเนาะพี่น้องเนาะ อ่าบ่าวบุญก็สิขออ่าจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ อ่าบ่าวบุญก็สิขอเอ่ยคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อสวัสดี